สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครูน้อยสอนม หนึ่ง Computing Science ม หนึ่ง นะครับวิทยาการคำนวณ วันนี้เรายังอยู่หน่วยที่ ห้า การโปรแกรมนะครับ แต่จะเริ่มตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองนี้จะเป็นเรื่องของการสนทนาพาเพลินนะครับ โดยใช้ตัวละครสองตัว มีการสนทนาโต้ตอบกัน จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าโปรแกรมนะครับ โดยการล็อกอินเข้ามาที่โปรแกรมของเรา นะเป็นปกติ สังเกตตรงมุมทางด้านบนขวาเป็นชื่อล็อกอินของตัวเองหรือยังนะครับ ถ้าเป็นแล้วเราดำเนินการได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะมาตั้งชื่อ งานของเรา นะงานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นที่ สอง work to ขีดห้อง ขีดเลขที่ เช่นเดิมกับ work one นะครับ หลังจากนั้นเรามาทำการเลือกตัวละคร สองตัวนะครับ เลือกตัวละครสองตัว ตัวนี้เบื่อแล้วไม่เอาแล้วลบออก นะหลังจากนั้นไปคลิกเพิ่มสไปร์หรือเลือกสไปร์ขึ้นมา เราก็เลือกตัวละครตัวที่หนึ่ง ฮะ จะเอาอะไรดี เอาตัว นี่เอาแดน นะครับ ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วให้เพิ่มตัวละครที่สองขึ้นมา เลือกสไปร์อีกเช่นเคย นะครับ จะให้แดนสนทนากับใคร เลือกเอาเอง สนทนากับใครดี เอาแซมก็ได้ ของครูแซม ของหนูจะ เลือกเป็นตัวละครใครก็ได้นะครับ ให้สมมุติ สร้างขึ้นมา สองตัวละคร นะ ทีนี้เราจะมากำหนดให้อย่างนี้นะครับ นั่นก็คือ แดนคือตัวละครที่หนึ่ง แซมคือตัวละครที่สอง นะ หลังจากนั้น เราจะไปใส่คำสั่งให้กับทั้งสองตัวละครนี้ โดย จะเห็นดังภาพนะครับ ปุ๊บ อย่างนี้ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เป็นคำสั่งของแต่ละตัวละครนะครับ อันนี้เป็นของแดน ส่วนทางด้านตัวละครที่สองเป็นของแซม นะครับ เราไปใส่ คำสั่งกันเลยครับ เอาละ ทีนี้ อ่า ผมจะใช้วิธีการนี้นะครับ นี่ครูจะขอมาอย่างนี้ก่อน ในการใส่คำสั่ง นะหนูต้องสังเกตตรงนี้นะครับว่าเป็นตัวละครที่หนึ่งหรือตัวละครที่สอง มันจะต้องตรงกันครับเราก็เริ่มเลยครับ ทำคำสั่งเลย อย่างนี้ไปทีละคำสั่ง ครับ ใส่คำสั่งอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้ ส่วนบล็อกที่สามเรื่องของการส่งการกระจายอยู่ที่ group box เหตุการณ์นะครับ group box เหตุการณ์บล็อกคำสั่งอาจจะไม่ ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับในตัวอย่างอาจจะเป็นส่งกระจายแต่ใน โปรแกรมของเราจะเป็นกระจายนะครับ เป็นบล็อกตัวเดียวกันนะทีนี้ข้อความในบล็อกตรงนี้ เราจะต้องตั้งให้มันตรงกันนะครับมีความจำเป็นนะ มีความจำเป็นแต่ทีนี้ ในตัวอย่างเป็นหนึ่งใช่ไหมเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามใช่ไหมครับ แต่ ในโปรแกรมของเรามันจะเป็นข้อความหนึ่งเราก็ใช้วิธีการแก้อย่างนี้นะครับคลิกตรง down list มา เลือกตรงข้อความใหม่ ครับ เราก็ใส่เลยใส่เป็นรหัส อันนี้จะสมมุติให้เป็นรหัสนะครับเมื่อตัวละครส่งรหัสชุดที่หนึ่งขึ้นไป ให้ตัวละครที่สองตัวละตัวละครที่สองก็จะ รับนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้อีกทีหนึ่งตอนนี้ทำตามเขาไปก่อน นะครับ ทีนี้ก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อ่ะเมื่อได้หนึ่งชุดคำสั่งสังเกตว่าชุดคำสั่งที่สอง กับชุดคำสั่งที่สามมันจะคล้ายกันกับชุดคำสั่งที่หนึ่งนะครับครูก็ใช้วิธีการคลิกขวาทำซ้ำนี่ แล้วก็เอามาต่อเลย เราก็เปลี่ยน เป็นเลขสอง นะครับเป็นรหัสสอง ก็จะได้อย่างนี้ ฮะ ก็จะได้อย่างนี้ส่วนรหัสสามทำอย่างไรส่วนรหัสสามทำอย่างนี้ก็ทำเหมือนกัน ทำซ้ำข้อความใหม่แล้วก็ใส่รหัสที่สามเข้าไป ด้านที่สามอันนี้มีไหม ไม่มีลบออกนะครับมีถึงกระจาย แล้วก็รอสองวินาทีส่วนข้อความ เราก็แก้ผม ผมจะพาคุณไปเที่ยว เป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองคลิกที่ธงสีเขียวเพื่อรันโปรแกรมดู นะครับ จะได้อย่างนี้ คลิกที่ธงสีเขียวนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมข้อความจะขึ้นมา หยุดสองวิแล้วก็สลับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็หยุดรอนะครับผมจะพาคุณไปเที่ยว นี่ก็คือสิ้นสุดโปรแกรมแล้ว นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราใส่คำสั่งให้กับตัวละคร ที่หนึ่งไปแล้วเรียบร้อย นะทีนี้เราจะมาใส่คำสั่งให้กับตัวละครที่สอง ในตัวอย่างของครู ชื่อแซมนั่นคือเด็กผู้ชายคนนี้ นะเราก็ทำการคลิก นะครับ คลิกเลือกที่แซม นี่ ตรง Work Area ตรงนี้ จะไม่มีคำสั่งเพราะ ยังไม่ถูกสร้าง โอเคนะครับ เราไปใส่คำสั่งกันเลย นี่ครับ เราก็จะได้คำสั่งอย่างนี้มา เราก็สร้างบล็อกคำสั่งเลยครับ เหตุการณ์ เมื่อฉันได้รับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ครูบอกไปว่ารหัสที่หนึ่งรหัสที่สองรหัสที่สาม จากผู้ส่งที่เป็นแดน นะครับดูตรงนี้นะตรงกระจายตรงนี้รหัสที่หนึ่ง รหัสที่สอง รหัสที่สามตรงนี้ นะครับ จากที่แดนส่งมาเนี่ยส่งรหัสชุดที่หนึ่งส่งรหัสชุดที่สองส่งรหัสชุดที่สามมันจะต้องสอดคล้องกัน สอดคล้องกันในที่นี้นะครับคืออย่างไร เมื่อแซมได้รับรหัสชุดที่หนึ่งแซมจะต้องตอบว่ายังไงนะครับเราก็ไปใส่เลยตามคำสั่งของที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะครับแดนทักทายมาแซมก็ต้องทักทายกลับเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับชุดคำสั่งที่หนึ่งเสร็จไปรหัสที่หนึ่งเสร็จไปแซมก็จะต้องมาตอบรหัสที่สองของตรงนี้นะครับนี่ส่วนนี้รหัสที่สองของแดนแดนถามว่ายังไงผมจะพาคุณไปเที่ยวแซมต้องตอบว่ายังไงครับไปดูซิแซมจะตอบว่ายังไงเราก็ใส่เหตุการณ์ขึ้นมาเมื่อฉันได้รับอย่างนี้ได้รับอะไรครับรหัสที่เท่าไหร่เมื่อกี้รหัสที่หนึ่งตอบคำถามไปแล้วต่อไปก็ต้องเป็นรหัสที่สองเก่งมากนะครับหลังจากนั้นก็ไปที่คำพูดนี่นะครับก็ตอบว่ายังไงอ่ะไปกันเลยหรือจะทักทายเป็นผมชื่ออ่าเมื่อกี้ครูข้ามนะครับผมชื่อแซมนะครับก็ตอบไปชุดคำสั่งที่สองรหัสที่สองนะครับและก็ไปทำอีกหนึ่งรหัสคำสั่งนะครับหนึ่งรหัสคำถามเหมือนกันเลยเป็นแบบนี้ปุ๊บเลือกเป็นสามก็ใส่ข้อความตอบเข้ามาแซมแดนถามว่ายังไงที่สามผมจะพาคุณไปเที่ยวรหัสที่สองคืออะไรนะผมชื่อแดนคุณชื่ออะไรครับก็ตอบไปแล้วเนาะหลังจากนั้นมารหัสที่สามนะครับรหัสที่สามก็มาตอบว่าไงดีไปกันเลยอ่ะทีนี้ก็จะได้แล้วเราลองไปดูนะครับลองไปดูลองไปดูดูซิว่าใช้ได้ไหมนะครับหลังจากที่เราเขียนแล้วลองไปดูดูซิคลิกปุ่มธงตรงนี้จะขึ้นสถานะของตัวละครที่หนึ่งหรือที่สองก็ได้นะครับคลิกธงไปปุ๊บก็จะเริ่มเรียนสวัสดีนะมีการถามตอบสวัสดีผมชื่อแดนคุณชื่ออะไรครับผมชื่อแซมนะครับผมจะพาคุณไปเที่ยวไปกันเลยอ่าทีนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรื่องของการใช้คำพูดสนทนา เมื่อสักครู่เราได้ดูตัวอย่างไปแล้วนะครับ เรื่องของการสนทนาระหว่างตัวละครที่หนึ่งกับตัวละครที่สอง นะก็จะเป็นการสนทนาโต้ตอบกัน แต่สังเกตไหมครับ ว่าสิ่งที่มันยังขาดไปคืออะไร สิ่งที่มันขาดไปนั่นก็คืออรรถรสหรือท่าทาง ซึ่งในโปรแกรมจะมีแท็บ costume ให้ นะครับ ท่าทางของตัวละครเรายังไม่ได้ใส่ให้เขาเลย เราจะลองมาใส่ท่าทางของตัวละครดูนะครับ จะใส่ตัวละครที่หนึ่ง ตัวละครที่สองก็ได้ นะครับ ลองมาดูกันนะว่าเป็นอย่างไร นะครับ ให้ใส่คำสั่งตามภาพนี้เลย นะครับ ใส่แทรกเข้าไปเลย ฮะ ใส่แทรกยังไงอ่ะ ก็ไปตรงที่ ตรงที่ไหน จะใส่ให้กับตัวละครอะไรเราต้องเลือกก่อน จะใส่ให้กับตัวละครอะไรเราต้องเลือกก่อนนะครับ อย่างนี้ ครูจะใส่ costume ให้กับตัวละครที่สอง ครูก็จะต้องไปเลือกตัวละครที่สอง ซึ่งเป็นแซม คลิกให้มัน active แล้วก็สังเกตมุมบนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปใส่คำสั่ง costume เข้าไปอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้มันชิดกันหน่อยนึงก็เลื่อนลงมา ตรงนี้ไม่ต่อกันนะครับ ไม่สามารถต่อกันได้นะครับ สังเกตว่ามันจะไม่เข้าล็อกเข้าบล็อกกันนะครับ มันคนละส่วน เราไปใส่ costume แบบไหนอะ แซมมีหนึ่ง costume ใช่ไหม มี costume เดียวใช่ไหมครับ เราก็ไปเลือกที่ costume ปุ๊บอย่างนี้ นะ ถ้าของตัวละครหรือ sprite ตัวใดมีหลาย costume เราก็ ทำได้เลย หรือในตอนที่หนึ่งเราใช้วิธีการ Copy ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือจิ้มเลย จะขึ้นทำซ้ำ อย่างนี้ นะ แซมก็จะเป็นยังไงอ่ะ อันนี้เป็นรูปภาพนะครับ ไม่สามารถทำได้ แต่ครูจะขยายให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายให้ตัวใหญ่ขึ้นได้ไหม หรือใส่ท่าทางให้กับ หรือใส่บล็อกนี้ให้กับแซมนะครับ ให้รู้ว่ามันเป็น costume ใหม่ๆ โอ้ ดีเลย สวัสดี อะไรอย่างเงี้ย นี่ มันก็เป็น costume หนึ่ง costume สอง ครูให้เห็นความแตกต่างนะ เด็กๆสามารถใส่จินตนาการไปได้นะครับ ครูลบอันนี้ออก ม่วงไป นะ อ่า อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นอยากจะได้เพิ่มอีกก็ทำซ้ำจิ้มค้างไว้ แล้วก็เลือกทำซ้ำ ไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีก็ใส่เข้าไป นี่ใส่เพิ่มเข้าไป เป็นเรืองแสงออกมา อันนี้ครูสมมุติให้นะ สมมุติท่าทางนะครับ หนูอาจจะไม่เขียนก็ได้นะครับ ก็จะได้ละสาม costume นะครับ ทีนี้กลับไปดู กลับไปดูโค้ดของเรา แท็บโค้ดของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กลับมาเปลี่ยน แท็บ down list ก็จะมีให้เลือกแล้วสาม costume เราเลือกแบบไหนอ่ะ เราเลือกแบบที่สองนะครับ หลังจากนั้นทำยังไงอีก ก็ใส่ costume เข้าไปอีกนะครับ ใส่ costume เข้าไปอีก นี่ ใส่เข้าไป จะใส่ก่อนก็ได้ไม่มีผลนะครับ แต่พยายามให้ตรงนี้มันเปลี่ยนสลับกันนะ หนูจะได้เห็นผลเห็นท่าทางครับ เป็นแบบนี้ จะใส่ก่อนหรือใส่หลังหรือใส่ก่อนหลังอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่สังเกตว่าอันนี้มันเหมือนกันเป็นแซมสามหนูก็เปลี่ยนให้มันเป็นแซมหนึ่งกับแซมสามบ้างอย่างนี้ ลองดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ก็จะได้อรรถรสขึ้นปุ๊บอย่างนี้สวัสดี สวัสดีเนี่ยท่าทางของแซมก็เปลี่ยนนะเห็นไหมท่าทางของแซมก็เปลี่ยนเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับนะเปลี่ยนไปตามเงื่อนไข ถ้าอยากใส่ให้แดนอีกก็คลิกที่แดน ก็เอา costume มาใส่จะให้มันเปลี่ยนตรงไหนล่ะ เปลี่ยนระหว่างที่พูดหรือเปลี่ยนก่อนพูด ถ้าเปลี่ยนก่อนพูดก็ใส่ข้างบนนะครับ แดน B แดน B อยู่ไหน เอาแดน A แล้วกัน แดน A ต่อไปก็เป็น หรือพูดจบก็เป็นแดน B ต่อไปก็เป็นอะไรอีก ก็เป็นแดน A สลับกันไปอย่างนี้ มันจะได้ท่าทางที่ไม่เหมือนกัน อ้าว ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง คลิก ปุ๊บ สวัสดี นะ ท่าทางมาแล้ว ท่าทางมาแล้ว ไหน จบแล้วนะครับ อันนี้เป็นการใส่อรรถรสในการสนทนาให้กับตัวละคร มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการใส่ฉาก backdrop ให้กับตัวละครนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ backdrop ของเวทีของเราเป็นสีขาว ซึ่งมันไม่น่าสนใจนะครับ ในการใส่ backdrop ของตัวเวทีนั้นนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับของตัวละครที่สอง เมื่อได้รับ สัญญาณที่หนึ่ง backdrop ถึงจะเปลี่ยน เมื่อได้รับสัญญาณที่สอง backdrop ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกฉากหนึ่ง เมื่อได้รับสัญญาณที่สาม backdrop ก็จะเปลี่ยนอีกฉากหนึ่งนะครับ มันจะสอดคล้องกันกับตัวละครที่หนึ่งคืออย่างนี้ ตัวละครที่สองคือแบบนี้ และฉากหลังจะเป็นลักษณะคล้ายกันกับตัวละครที่สองอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนกัน ทีนี้ขั้นตอนแรก ตอนนี้ยังไม่มี backdrop เลย สังเกตตรงนี้นะครับ เราก็ไปเลือก backdrop มาก่อน เลือก backdrop มา สาม backdrop นะครับ สามรูปภาพ ตอนแรกคุยกันอยู่ตรงไหน คุยกันอยู่ในห้องนอน จินตนาการเอานะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่สวนสาธารณะ และก็ไปที่ตรงไหนอีก อาจจะเป็นตรงนี้ทะเลตรงนี้นะครับ แล้วแต่จินตนาการของเรา ทีนี้วิธีการจัดการกับ backdrop นะครับ เราจะต้องทำการคลิก เหมือนกับการคลิกใส่คำสั่งของตัวละครที่หนึ่งกับตัวละครที่สองอย่างนี้นะครับ backdrop เราก็มาใส่โดยการคลิกที่ backdrop ตรงนี้เช่นเดียวกัน คลิกปุ๊บ สังเกตเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่าง เพราะเรายังไม่ได้ใส่คำสั่งใดๆเลย หลังจากนั้นนะครับ เราไปที่แท็บ Costume เดิมเป็นแท็บ Costume แต่ตอนนี้เราจัดการเกี่ยวกับ Backdrop เป็นฉากหลัง มันก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นฉากหลังนะครับ คลิกได้เลย เราก็จะมาจัดการอย่างนี้ก่อนครับ สังเกตว่าฉากหลังที่เป็นสีขาวยังอยู่ ยังอยู่อย่างนี้ เราก็ลบออกซะให้มันเหลือสาม backdrop โอเคไหม เพราะอันนี้เป็นพื้นที่ว่างไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เราก็ลบออก จิ้มค้างไว้ แล้วก็เลือกลบนะครับ ก็จะเหลือสาม backdrop อย่างนี้ นี่ โอเคแล้ว ซึ่ง backdrop สามารถที่จะแต่งแต้ม แต่งแต้มเติมสีสันเข้าไปได้นะ อาจจะขีดตรงกระจก นี่ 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 อาจจะวาดผนัง อาจจะวาดอะไรต่างๆ ใส่เข้าไปเพิ่มเสริมเติมได้นะครับ สังเกตว่ามันจะออกมาตรงที่ stage ของเราตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ครูไม่เพิ่มนะ ครูจะไปใส่โค้ดนะครับ อย่างที่ครูบอกครูต้องกลับมาที่แท็บโค้ดตรงนี้ แท็บโค้ดนะครับ อย่างที่ครูบอกก่อนหน้านี้ว่า backdrop มันจะคล้ายกันกับตัวละครที่สอง ใครที่ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงก็คลิกที่ตัวละครที่สองได้อย่างนี้นะครับแต่ backdrop สามารถพูดได้ไหมพูดไม่ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปใส่บรรทัดที่สองตรงนี้เนาะตรงคำพูดเราใส่เฉพาะเปลี่ยน backdrop เท่านั้นเองมาดูกันครับว่าจะทำอย่างไร เราก็กลับมาที่ตรงนี้ ปรับตรงที่ backdrop นะครับหลังจากนั้นมาดูเงื่อนไขเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เมื่อฉันได้รับ อย่างนี้เหมือนเดิม เหมือนกันกับตัวละครที่สองเลยนะครับ เมื่อฉันได้รับชุดคำสั่งที่หนึ่งจากตัวละครที่หนึ่ง ฉันจะ ทำอย่างไร ฉันจะต้องเปลี่ยน ฉากหลัง เป็น อะไรอ่ะ เป็นอะไรมีให้เลือกอยู่ตรงนี้เพราะเราเลือก backdrop มาแล้วสามอัน นี่ไงครับ ฉากหลังต่อไปฉากหลังก่อนหน้าหรือใช้วิธีการสุ่ม เลือกดูเอาเองนะครับนี่ฉากหลังต่อไป คุณเลือกเอาฉากหลังต่อไป นะครับ อ้าว ทีนี้หรือจะเลือกเป็นชื่อของมันเลยก็ได้นะครับ นี่ เปลี่ยนเป็น bedroom ก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็น beach หรือจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เลือกเอาเลยหรือจะสั่งให้มันก่อนหน้านี้หลังก่อนสุ่มก็ได้แล้วแต่ นะครับแบบนี้ ทีนี้เมื่อได้รับคำสั่งที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็เป็นเมื่อได้รับคำสั่งที่สองต่อเลยเป็นแบบนี้ก็วนอยู่อย่างนี้ นะครับเปลี่ยนฉากหลังเป็นอะไรอันแรกเป็นบีชแล้ว ต่อไปก็เป็นบอร์ด นะครับ ช่องทางเดิน อันที่สามแล้วครับก็ทำเหมือนกันอันที่สามก็เหมือนกัน นี่ แล้วก็เลือกเป็น back กลับมา เอาอะไรดีอ่ะจัดลำดับก่อนหลังให้ดีนะครับตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนนะ เมื่อได้รับ อ่ะครูเอาอันแรกเป็นอยู่ในห้องนอนก่อนดีกว่าแล้วก็ไปที่ บอร์ดแล้วก็ไปที่ beach เป็นแบบนี้เป็นสามอันอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บอ่ะได้แล้วลอง preview ดูนะครับตัวละครของเรา คลิกปุ๊บ สวัสดีเห็นไหมอยู่ในห้องนอน นี่ผมชื่อแดนคุณชื่ออะไร ผมชื่อนาน หายตัวมาแล้วฉากหลังเปลี่ยนมาแล้วโอเคไหมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปกันเลยเป็นแบบนี้ใครที่สามารถคิด เพิ่มเติมไอเดียเพิ่มเติมหนูก็แค่ใส่เงื่อนไขของตัวละครที่หนึ่งก่อนต่อท้ายเข้าไป เป็นชุด คำสั่งกระจายที่สี่ที่ห้าที่หกไปแล้วชวนกันไปเที่ยวสถานที่อื่น แล้วก็ มาใส่ เมื่อฉันได้รับของ ชุดคำสั่งที่สี่ที่ห้าให้มันสอดคล้องกันกับอันที่หนึ่งและ backdrop ก็ลักษณะคล้ายกันเมื่อฉันได้รับ ที่สี่ที่ห้าให้เป็นเปลี่ยน backdrop เป็นยังไงนะครับ เอาละ สุดท้ายแล้วอย่าลืมคลิกที่ปุ่มบันทึกนะครับบันทึกโปรเจกต์ของเรา นะครับ อันนี้เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าเด็กๆจะสนุกสนานกับการ ออกแบบชิ้นงานแบบนี้นะครับ ตอนหน้าพบกันใหม่ครับตอนนี้สวัสดีครับ